ดรคะพูดเรื่องรัฐธรรมนูญหน่อยค่ะควรเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบคะ ง่ายๆสั้นๆไม่เห็นจะต้องคิดมากเลย ทำไมล่ะไม่ต้องเห็นชอบ ไม่ต้องแก้ไขทำไมล่ะกฎหมายไม่ได้เป็นหนักหัวกระบาลใครนี่ กฎหมายเนี่ยมันเป็นหนักหัวกระบาลไอ้คนฉ้อโกงชาติเพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยจะแก้กี่รอบกี่รอบกี่รอบก็ตามแต่ คำถามก็คือกฎหมายไม่ได้ผิดอะไรคนผิดคือคนไปแก้ที่สันดานคนนนนักการเมืองคนไหนอยากจะแก้รัฐธรรมนูญแก้ที่สันดานมึงก่อน แก้ที่สันดานตัวเองค่ะไม่ใช่ไปแก้กฎหมายกฎหมายประเทศไหนเขาก็มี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 กูก็ไม่เห็นประชาชนประเทศไหนพยายามจะผลักดันจะแก้กฎหมายแม่ของประเทศเลย กูก็ไม่เห็นประเทศไหนจะมานั่งแก้ผลักดันแก้กฎหมายของประเทศแก้กฎหมายของประเทศกูไม่เคยเห็นประเทศไหนเลยแม้แต่อเมริกา สิ่งที่ต้องแก้คือสันดานมึงค่ะโอเคนะคะจบ
ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่านี่ไม่ใช่การแก้รัฐธรรมนูญรายมาตรานะครับ แต่เป็นการเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ตามมาตราเก้า วรรคสอง พรบประชามตินะครับ ส่วนท่านที่เป็นห่วงเรื่องสถาบันนะครับ มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไม่ได้อยู่ในรัฐธรรมนูญโดยตรงนะครับ แต่เป็นบทบัญญัติในประมวลกฎหมายอาญาออกโดยรัฐสภา ซึ่งจริงๆแล้วมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเกี่ยวข้องกับหมวดหนึ่งหมวดสอง โดยเฉพาะหมวดสองมาตราหกนะครับที่บัญญัติไว้ว่าองค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดมิได้ ซึ่งหมวดหนึ่งหมวดสองในรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์เนี่ยเคยถูกอภิปรายเสนอแก้ไขมาแล้วนะครับในพรรคก้าวไกล ซึ่งสมัยนั้นเองนะครับเป็นนโยบายของพรรคก้าวไกลเองที่ต้องการแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับแล้วก็คือในอภิปรายครั้งนั้นนะครับก็ค่อนข้างที่จะช็อกหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับที่เขาบอกว่า
การห้ามแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญในหมวดหนึ่ง บททั่วไปและหมวดสองพระมหากษัตริย์ จะไม่ช่วยให้ข้อเรียกร้องของประชาชนที่ต้องการระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขอย่างแท้จริงได้ถูกพูดถึงด้วยเหตุและผลอย่างมีวุฒิภาวะ จะสวยงามเพียงใดครับหาก รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของพวกเรา เริ่มต้นด้วยมาตราหนึ่งอย่างเรียบง่ายว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน
คือจริงๆอ่ะประชาชนเขาอยากให้แก้ไขนะครับ สิ่งที่ประชาชนอยากได้มากที่สุดก็คงจะเป็นการแก้กติกาสูงสุดของประเทศนะครับ เช่นที่มาของนายกรัฐมนตรี อำนาจวุฒิสภา ระบบเลือกตั้ง อำนาจขององค์กรอิสระ เพราะประชาชนบอกว่าคือเขาอยากให้เขาอยากทำให้โครงสร้างของอำนาจนะครับยึดโยงกับประชาชนมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็อย่าลืมนะครับว่าคือหลายคนนะครับชอบพูดถึงเรื่องสตงนะครับ โดยเฉพาะพวกอินฟูที่ออกมาทำคลิป เราลองสังเกตไหมแต่ว่าเขาก็จะพูดอยู่เดิมๆซ้ำๆนะครับว่าตึกสตงถล่มเนี่ยไม่สามารถเอาผิดใครได้ ซึ่งรายละเอียดจริงๆอ่ะแบบชัดเจนแบบจริงๆ คุณลองแกล้งไปถามเขาดูนะครับว่าเขารู้ข้อมูลตื้นลึกหนาบางขนาดไหน หรือว่าเขาแค่ฟังประโยคนี้มาแล้วก็เอามาพูดต่อให้มันเป็นคลิปแบบไวรัล
พวกส้มอ้างเรื่องตึกถล่มเลยต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญมันเกี่ยวกันไหมคะ <laughs> มันไม่ได้เกี่ยวกันหรอก แต่เขาพยายามอยากจะให้เกี่ยว เขาอยากเขาพยายามจะเอาเรื่องที่มันอยู่ใน inner ประชาชนเนี่ย ไปผูกโยงกับเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ ไอ้เรื่องตึกถล่มอ่ะ มันเป็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันโกงกิน ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกันกับองค์กร เออ มันเป็นเรื่องตัวบุคคล และไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
ส่วนเรื่องสวนะครับก็มีประเด็นเช่นกัน อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่าประชาชนเขามองว่าสวเนี่ยมีอำนาจมากกว่าประชาชน สามารถเลือกนายกได้ แล้วก็นักการเมืองบางคนนะครับต้องการมีสวชุดนี้ไว้เพื่อที่ให้ตัวเองมีอำนาจ แต่คุณลองสังเกตไหมครับว่าถ้าหากสวนะครับมีอำนาจให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรีจริงๆนะครับทำไมเขาถึงหลุดจากอำนาจนายกรัฐมนตรี คุณลองสังเกตดูสิว่าเกี่ยวกับสวหรือไม่ หรือเป็นเพียงข้ออ้างของนักการเมืองที่กลัวอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งจริงๆแล้วศาลรัฐธรรมนูญนะครับไม่ได้ตัดสินตามอำนาจของสวนะครับ แต่ว่าตัดสินตามพยานหลักฐานนะครับ ซึ่งนักการเมืองกลัวศาลรัฐธรรมนูญมาก ย้อนมาที่ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ ที่ถามว่าเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ ก็ย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นะครับ ที่ผมบอกว่า กฎหมายประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยออกโดยรัฐสภานะครับ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องโดยตรงกับหมวดหนึ่งหมวดสอง โดยเฉพาะหมวดสองมาตราหกนะครับ ส่วนจะเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนี้หรือไม่ มันขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะแก้ไขหมวดหนึ่งหมวดสองหรือไม่ ประเด็นมันอยู่ตรงที่อยากให้เกี่ยวหรือไม่ ย้ำนะครับ นี่ไม่ใช่การแก้รัฐธรรมนูญรายมาตรา แต่เป็นการเขียนขึ้นมาใหม่ทั้งฉบับตามมาตราเก้าวรรคสองซึ่งความเป็นจริงนะครับ ประชาชนที่ห่วงสถาบันนะครับ ผมก็ต้องบอกตามตรงว่า ประชาชนที่เป็นห่วงสถาบันเนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ เพราะว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องผ่านขั้นตอนหลายขั้นตอนมากนะครับ ต้องผ่านการเห็นชอบของสส สว ประชามติของประชาชนนะครับ ก็คือว่าอยู่ดีๆนะครับ เราจะร่างขึ้นมาเลยก็ไม่ได้เนาะ ต้องแก้ที่มาตราสองห้าหกก่อนครับ ผ่านขั้นตอนการมีสสรและอีกหลายขั้นตอนที่ซับซ้อนมาก อาจจะต้องร่างแล้วร่างอีก แก้ไขแล้วแก้ไขอีก ประชามติแล้วประชามติอีก วนอยู่หลายรอบ แล้วก็ใช้งบประมาณภาษีเนี่ยเป็นหมื่นๆล้าน ส่วนใครจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ผมในฐานะแอดมินที่เป็นสื่อนะครับ ขออนุญาตไม่ชี้นำนะครับ จริงๆก็อยากให้ใจเย็นๆนะครับ แล้วก็อยากให้ศึกษาดีๆ ทำความเข้าใจดีๆนะครับ จริงๆมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะ เรื่องนี้ต้องอาศัยความเข้าใจอย่างมากๆนะครับ ไม่ใช่แบบฟังตามคลิปที่เป็นกระแสเนาะสำหรับประชาชนที่เป็นห่วงสถาบันนะครับ ผมก็ต้องย้ำอีกรอบนึงนะครับว่าไม่ต้องเป็นกังวล และในรัฐธรรมนูญ หกสิบ นะครับ มาตรา สองร้อยห้าสิบห้า เขียนป้องกันไว้แล้วนะครับว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบรัฐจะกระทำมิได้
ขอเชิญคำถามต่อไปค่ะ ขอเชิญคำถามต่อไปค่ะ ค่ะ เรื่องง่ายๆขี้ๆแบบนี้ไม่ต้องถามค่ะใช้วิจารณญาณง่ายๆเลย โอเคนะคะค่ะ แต่สิ่งที่จะต้องแก้แน่ๆคือหนังหน้าค่ะ กฎหมายไม่ต้องแก้ค่ะรัฐธรรมนูญไม่ต้องแก้ค่ะกาไปเลยไม่ต้องแก้ค่ะแต่สิ่งที่จะต้องแก้คือหนังหน้าค่ะหนังหน้าถ้าเกิดนะครับหนังหน้าเหียกหนังหน้าเหี่ยวหนังหน้าแห้งหนังหน้าเป็นฝ้ากระจุดด่างดำเลียหนังหน้าแดดเลียหน้าหน้าเป็นฝ้าหมองเหมือนผีเข้า พรรคเศรษฐกิจจะทำได้ไหมถ้าได้เป็นนายกรัฐมนตรีกับนโยบายหืม มึงเอาสสให้ได้สักสามคนก่อนมึงอย่าเพิ่งคิดเรื่องจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่การเป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องขึ้นจากการที่ได้สส มาทั้งหมดครึ่งฟลอร์ ได้สสมาประมาณครึ่งฟลอร์ ได้สสสองร้อยคนถึงจะมีสิทธิ์ในการที่จะขึ้นไปเป็นแคนดิเดตแล้วก็จะได้ถูกโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นเอาสสให้ได้ก่อนเอาสสให้ได้ถึงพลเอกอะไรนะพลเอกอะไรนั่นก่อนรังสีก่อนพลเอกรังสีอยู่อันดับที่สิบ คนที่อยู่ข้างหน้าใครก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้จักคำถามก็คือมึงกาพรรคเศรษฐกิจมึงได้พลเอกรังสีกี่โมงก่อน something like that อันนี้คือง่ายๆนะจะกาก็กาแต่ว่าพลเอกรังสีได้กี่โมงพลเอกรังสีจะได้เป็นไหมก่อน โอเคนะคะจบไปค่ะ อย่าเพิ่งมาหลอกใช้ปากดร.มัลลิกาไปเชียร์พรรคนู้นพรรคนี้ได้ไหมคะ ถ้าเกิดผิดม่งมากูด่าเลยนะคะผิดแมงมากูด่าเลยนะคะมึง เดี๋ยวนี้ก็คนส่งคนไปไหนมาไหนอ่ะคนชอบถามว่ามันจะมีการเลือกตั้งไหมเราก็สงสัยว่าทำไมเขาคิดว่าจะไม่มีการเลือกตั้งวะ
อืม
อืม
อันที่หนึ่งนะอันที่สองคนก็สงสัยอีกว่าเขมรนะจบตกลงจบหรือไม่จบจริงๆแล้วทำไมสงสัยอีกวะกูเราก็งงอีก
อ่าฮะ
อันที่สามคนก็จะถามอีกว่าจะเลือกใครแปลว่าคนยังไม่รู้เลยว่าจะเลือกใครว่าไหม
อืม ใช่ค่ะ
ใช่
พี่แปลรู้ยังว่าจะควรจะเลือกใครหมายถึงตัวเองรู้ตัวหรือยัง ก็ไม่
ก็
หรือว่ายัง
ยังค่ะ
เนี่ยคนแบบพี่แพรวเยอะมากคือคนเนี่ยมักจะถามดร.มัลลิกาว่า คิดว่าควรจะต้องเลือกใคร แล้วคือก็จะถามอย่างเช่นไปแนวหน้าอย่างเงี้ยคนก็จะถามที่แนวหน้าว่าควรจะเลือกใครดีมันเหมือนกับตัวเองเนี่ยมีมีช้อยให้เลือกเยอะจนเกินไป และบางคนก็คือไม่มีช้อยเลยแต่ว่าก็ไม่รู้จะเลือกใครมันมีสองอย่าง
ใช่ มันเป็นเอกสารส่งไปที่คอนโดด็อกเตอร์แล้วแบบว่าเหมือนทุกคนพอได้เอกสารไอ้หนังสมุดเล่มเนี้ยหนังสือเล่มเนี้ยแล้วทุกคนแบบ
เออ
question mark ว่า
เออ
แล้วเลือกใคร
เออ
จะเลือกใครยังไม่มีคนที่จะเลือก
เออ
แล้วจะยังไงต่อดีแล้วเดี๋ยวจะเลือกแล้ว
เออ
ก็เลยทุกคนในคอนโดก็งงๆกัน
เออ แล้วก็เหลือเวลานะ
ไม่ตอนนี้เขาก็ต้องมาดู
อืม
มาดู ส่วนมากคนเขาก็จะบอกว่าอยากลองของใหม่
เออเออ
ของใหม่ก็มีเยอะมากเลยตอนเนี้ย
เออเอออยากลองของใหม่คือของใหม่ของใหม่บางอันที่เคยลองรอบที่แล้ว
อืม
ก็เฟลถูกไหมแล้วก็แล้วก็มีความรู้สึกว่าอู้ทำไมไม่ได้ดังใจฉันแล้วของใหม่ที่เคยลองไปก็ไม่ใช่ของใหม่แล้วตอนนี้ก็เป็นของเก่า
ใช่ใช่ ใช่
อืม
เสร็จปุ๊บพอมาลองของเก่าก็ไม่อยากจะได้ของเก่าอีกเสร็จปุ๊บยังคือฉันก็งงเสร็จปุ๊บเขาก็มาถามฉันบอกว่าดร.มัลลิกาเลือกใครฉันก็บอกว่าเสรีภาพของฉันทำไมจริงๆกูก็ยังไม่รู้ว่ากูจะเลือกใคร
ฉันรู้แต่ฉันไม่บอก บอก
คือจริงๆแล้วคนที่ถามอ่ะจริงๆอ่ะมันคิดอะไรของมันอยู่ในใจอยู่แล้วแค่อยาก
เออใช่
confirm
อยาก confirm
ว่าตกลงเธอคิดเหมือนฉันไหม
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเราก็ไม่ใช่ว่าจะมานั่งคิดเหมือนกันหรอกหน้าตายังเราไม่ไม่เหมือนกันเลย อยากจะเลือกใครก็เลือกไปเถอะแล้วแต่อันนี้ฉันบอกเลยนะคือฉันไม่ได้เป็นยุ่งเกี่ยวกับการเมืองดังนั้นฉันก็ฉันแค่เป็นแม่ค้า
ฮะ
ที่มีความรู้เรื่องการเมืองเล็กน้อย ไม่ได้ยุ่ง ก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับการเมืองเธอเออเพราะฉะนั้นเธอจะเลือกใครก็เสรีภาพของเธอแหละเข้าใจป่ะ
นี่เมื่อกี้ดรบอกว่าฉันไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันมังอืม มองบน
ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวฉันไม่ได้ยุ่งเกี่ยวไงฉันไม่ได้ไปอยู่แบบฉันไม่ได้เป็นสายสาวกพรรคใด นะใครแหลมมากูก็ด่าแค่นั้นเอง อืมคือฉันอยากเป็นประชาชนที่สามารถที่จะวิจารณ์วิจารณ์รัฐบาลได้ทุกรัฐบาล
อ่าอ่าอ่า อืม
ฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นประชาชน
เป็นกระบอกเสียงให้ประชาชน
ที่ เออสามารถที่จะอยู่ข้างประชาชนและเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนแทนที่จะเป็นกระบอกเสียงให้พรรคการเมือง
อืม
ถ้าฉันเป็นกระบอกเสียงให้กับพรรคการเมืองมันจะมีคนที่ฉันต้องไป support แค่บางคน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าฉันเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนฉันมีประชาชนทั้งหมดหกสิบเจ็ดล้านคนอยู่ข้างฉัน
อืม
เพราะฉะนั้นฉันก็เลยคิดว่าฉันเป็นกระบอกเสียงประชาชนโดยการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ดีกว่าแล้วก็เป็นแม่ค้าที่มีความรู้เรื่องการเมืองนิดหน่อย เออถ้าเกิด เราจะมีอะไรมานำเสนอบ้าง something like that มีสันตะกร้าใช่ไหม
ใช่
ห้าสี่สามสองหนึ่ง เลิศ
ไม่งั้นเดี๋ยวไปคูหาอุ้ยคนนี้มาเลือกตั้งหน้าดำจัง <laughs>
เออ อืม ก่อนเธอจะไปเลือกตั้งก่อนที่เธอตัดสินใจเลือกใครก่อนที่เธอจะไปไฟกับใครก่อนที่เธอจะไปนั่งเนี่ยเจอไอ้พวกสีนั้นสีนี้แล้วเธอไม่พอใจแล้วเธอก็ร้องเพลงหนักแผ่นดิน หนักแผ่นดินกูเห็นอีลุงนั้นร้องเพลงหนักแผ่นดินโอ้ยไม่เกรงใจใครเลย นี่ถ้าเกิดดร.มัลลิกาไปคนเดินเดินเดินเสร็จแล้วมีคนเนี่ยร้องเพลงหนักแผ่นดินใส่กูอายแทบจะมุดหน้าหนีแทบจะต้องแบบกูไม่รู้ไม่กล้าไปนั่งกินกะเพราไข่ดาวเลยอ่ะ ก่อนที่เราจะนะคะไปลงคะแนนวันที่แปดกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันลงคะแนนเป็นวันเลือกตั้งแล้วมันมีบัตรสามใบพี่แจว
อืม
ใบหนึ่งเลือกพรรคใบหนึ่งเลือกคนเขตของคุณเป็นใครก็เลือกเสร็จไปสองใบเสร็จเขามีบอกเฮ้ยอีใบสีเหลืองอะไรวะ
ค่ะ ฮะ
ใบสีเหลืองที่เขาเพิ่มให้มันเป็นใบที่เขาประหยัดงบประมาณคือเขาจะให้พวกมึงอ่ะไปคูหาเลือกตั้งแค่วันเดียวโดยที่จะพาจะพาจะประชามติรัฐธรรมนูญไปด้วยก็คือแปลว่าอะไร
ต้องเลือกสามใบเลย
แปลว่า นะ อืม
อืม
มีสามใบ
งงไหมคนคนแก่จะงงไหมคะ
ใบสุด ไปแบบ อืม
สามใบเนี่ย
ไม่หรอกไม่หรอก ใบใบไม่ไม่งงใบสุดท้ายก็คือว่าคุณจะแก้หรือไม่แก้รัฐธรรมนูญคุณก็กา คุณอยากแก้ไหมคุณก็ถ้าอยากแก้ก็ขีด
อืม
แก้ถ้าไม่อยากแก้ก็ขีดกากบาทที่ไม่แก้
อืม
มันง่ายๆแค่นี้เองแต่คนชอบทำให้มันความแบบยุ่งยากเข้าใจปะคนอยากจะให้มันยุ่งยากไปเอง